ไปดูเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่คนทั่วไปเนี่ยไม่น่าจะกล้าทำนะครับจู่ๆเนี่ยมีวัยรุ่น2กลุ่มครับคุณผู้ชมครับเขาขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่ากันไปแล้วก็ขี่ฝ่าไปที่แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะครับเข้าไปในอาคารของโรงพยาบาลแล้วก็ไปใช้มีดเนี่ยทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บครับพยาบาลผู้ป่วยตกใจกันครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยครับ อันนี้เป็นภาพวงจรปิดนะครับของโรงพยาบาลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณหน้าตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินครับช่วงเวลาราวๆ ตี 4 เศษๆนะครับ วัยรุ่นชาย4คนครับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาหนึ่งในนั้นเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการถูกทำร้าย รถยังไม่ทันจอดดีครับคนที่ซ้อนท้ายกระโดดลงมาจากรถและคนขับก็ขับเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับ ต่อมามีชาย2คนครับขี่รถจักรยานยนต์ตามมาและคนที่นั่งซ้อนท้าย ในมือเนี่ยถือมีดดาบอยู่ด้วยครับแล้วก็เลี้ยวเข้าไปตามอาคารของโรงพยาบาลเพื่อที่จะไล่ทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง ส่วนนี้เป็น
และอีกมุมหนึ่งก็เนี่ยค่ะเป็นภาพในโรงพยาบาลคุณผู้ชมคิดดูคนอยู่ในโรงพยาบาลเป็นอาคารปกติมีแต่คนแล้วก็มีรถของเตียงพยาบาลเท่านั้นแต่ว่าครั้งนี้กลายเป็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ไปวิ่งในอาคารไล่ล่ากันแบบที่ไม่กลัวจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นนะคะทำให้ทั้งพยาบาลที่เข้าเวรเจ้าหน้าที่พยาบาลก็ตกใจเป็นอย่างมากทีนี้คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยแล้วก็วิ่งหลบหนีไปเขาก็เข้ารับการรักษาตัวนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุคู่กรณีเนี่ยใช้มีดไล่ฟันแล้วก็ทำร้ายแฟนสาวของตัวเองคือแฟนเขาทำงานอยู่ที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งพอไปรับแฟนปรากฏว่าแฟนมาบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายก็เลยกลายเป็นว่าไปทะเลาะเบาะแว้งและมีเรื่องจนเกิดเป็นภาพเหตุการณ์ครั้งนี้ไปฟังเสียงคำบอกเล่าจากแฟนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บกันค่ะ
ครับ
ที่ร้านนั้นอยู่แล้ว
ครับ
จึงเหมือนว่าเขาไม่พอใจค่ะแบบเขาจะนั่งกับน้องแต่น้องไม่ได้ไปนั่งกับเขาเพราะน้องติดลูกค้าอีกคนนึง
ครับ
ยังเหมือนเขาไม่พอใจอะค่ะซึ่งเขาว่าเออไปเลยไปสตาร์ซึ่งพอเสร็จแล้ววันนี้น้องเดินเข้าไปในร้านปุ๊บน้องเดินอยู่ดีๆนี่แหละซึ่งเขาว่าไปเลยซึ่งเขาว่าไปไหนทำงานอยู่ร้านนี้ซึ่งว่าน้องจะเดินออกประตูเป็นประตูพอดีซึ่งเขาตบตีแขนซึ่งว่าไปเลยไปซึ่งอะไรไม่รู้ซึ่งน้องก็เดินออกไปซึ่งน้องพอน้องเออแฟนน้องมาพอดีใช่ไหมน้องก็เลยบอกว่า เอาพี่น้องทุกตอบเหล็กเดียวไอ้คนนั้นไอ้นั่นที่ว่านั่งอยู่ในร้านซึ่งเสร็จแล้ว แต่ว่ามีผีนี่ก็เดินเข้าไปพอดีแบบว่าเออคนจังหวะที่แบบว่ามันมีคนเขาหาเรื่องก่อนหน้านี้ค่ะบอกว่าเขาเมา
จริงๆตอนแรกเนี่ยพยายามที่จะฟังแล้วก็จะแปลให้ฟังนะคะคร่าวๆก็คือเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่ร้านคาราโอเกะไปทำงานปกติปรากฏว่าคู่กรณีก็นั่งรออยู่ที่ร้านอยากจะมานั่งกับตัวแฟนของคนที่ได้รับบาดเจ็บนี่แหละแต่แฟนเขาบอกว่าติดลูกค้าอีกคนนึงไปนั่งด้วยไม่ได้ปรากฏว่าคนนั้นเหมือนกับเขาเมาแล้วก็ไม่พอใจก็ไล่ไปเลยไปเลยพอกำลังเดินออกไปปรากฏว่าเขาเอามือเนี่ยมาฟาดที่แขน
ครับ
ประกอบกับช่วงนั้นแฟนเดินมาพอดีก็เลยบอกว่าเขาตบหนู แฟนก็เลยไปเคลียร์ประกอบกับคนนั้นเขาก็เมาด้วยกลายเป็นมีเรื่องมีราวแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในโรงพยาบาลไล่ฟันกันแบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ครับต่อมานะครับตำรวจสืบสวนสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ ออกไปติดตามฝ่ายที่ใช้มีดทำร้ายล่ะครับแล้วก็สามารถควบคุมตัวนายมาแอนเบนยูโซะและนายอามัดแอนเนาะได้ที่บ้านบางแฟบครับตำบลควนลังแล้วก็นำตัวไปสอบสวนเพื่อที่จะดำเนินคดีครับ